ขอกราบสวัสดีครับ FC ทุกทุกท่าน มื้อนี้ช่างบัติ หินขันได้มีโอกาสได้มาเบิ่งแก่งคันสูงนะครับเนาะ ได้มีโอกาสได้มาขออนุญาตจากท่านพระอาจารย์ ลงช่อง YouTube ของผมเนาะครับเนาะ สิมาเยี่ยมชมแพน้องแอ้มเนาะครับ แก่งคันสูงเฮา นี่คือบรรยากาศวัดแก่งคันสูงเฮาเนาะครับ แต่มื้อวานนี้ทาง FC เพิ่นว่าผมถ่ายสัมภาษณ์คลิปน้องแอ้มสั้นไปนะครับ เพื่อว่ามื้อวานนี้ภารกิจน้องแอ้มเพิ่นได้ไปงานอภิธรรมศพอยู่อำเภอเนาะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสได้ถามน้องแอ้มแค่นิดเดียวเนาะครับเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ วันอาทิตย์น้องแอ้มเขาสิหยุดนะครับ วันเสาร์เขาจะไปโรงเรียนนะครับ โอกาสหน้ามื้อใหม่นะครับ ผมก็สิได้ไปเยี่ยมเยียนน้องแอ้มอีกอยู่ ให้ชาว FC เฮาได้เบิ่งบรรยากาศแก่งคันสูงนะครับเนาะ นี่วัดของแก่งคันสูง เป็นพญานาคครับ แล้วก็ผมก็จะพา FC เฮาลงเบิ่งแพน้องแอ้มที่ประกวดดวลเพลงชิงทุนได้สองสมัยแล้วเนาะครับเนาะ น้องแอ้มไปโรงเรียนมื้อนี้ผมก็เลยได้มาแวะแก่งคันสูง เบิ่งเยี่ยมชมบรรยากาศแก่งคันสูง ก็สิพาไปเบิ่งแพร้านครัวน้องเอมนะครับ อีกจักหน่อย ชมเบิ่งบรรยากาศท้าวเวสสุวรรณเนาะครับ นี่คือท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่เนาะครับเนาะ อยู่แก่งคันสูงเฮา เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ดูคลิปใหม่ๆ จากช่องช่างบัติ หินขันเนาะครับเนาะ บรรยากาศเพิ่น หมู่บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน่อย ขอให้ FC เฮา ผมก็ขอขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์มา แล้วก็ให้ผมได้ถ่ายทำเป็นกำลังใจให้ช่างบัติ หินขันเนาะครับ ต่อไปผมก็สิพา FC เฮาลงเยี่ยมชมแพในหน้าฤดูฝน ว่าเป็นแบบใดนั่นเนาะครับเนาะ ให้ FC เฮาได้เบิ่งกันเนาะครับ รอผมเดินเบิ่งแป๊บเดียวนะครับเนาะ พา FC เฮาลงเบิ่งแพน้องเอม ครัวน้องเอมครับ น้องแอ้ม เมื่อวานนี้ก็ทางอาจารย์สลา อาจารย์พี่เสด็จเพิ่นก็ให้คะแนนท่วมท้นสามอาจารย์เนาะครับ ให้กำลังใจให้น้องแอ้ม ประสบความสำเร็จในการร้องเพลง อนาคตอยากให้ทาง FC ว่าอยากให้น้องแอ้มนี่เป็นนักร้องอาชีพเนาะครับ แต่มีโอกาสผมสิได้ไปถามน้องแอ้ม ว่ามีทางบริษัทใดแน่สิมาสนับสนุนน้องแอ้มให้เป็นนักร้องอาชีพอยู่ มีผู้หมายมั่นปั้นมือบ่นะครับ ก็บ่เว้าหลายนะครับ พาเยี่ยมชมเบิ่งครัวน้องเอมนะครับ ครัวที่น้องแอ้มทำงานอยู่ในหน้าสงกรานต์นะครับ บรรยากาศก็หน้าฝนเนาะครับ น้ำหลาก ช่วงนี้ก็บ่ค่อย ถ้าเบิ่งพุ้นละสิคึกคื้นมื้อวันแข่งเรือเนาะครับ วันที่ 17 กันยาเนาะครับเนาะ ซึ่งช่างบัติ หินขันก็ได้ส่งเรือเข้าแข่งขันสามลำเนาะครับ ก็ขอให้กำลังใจ ช่างบัติ หินขันสิได้เฮ็ดช่องยูทูบ ขอขอบคุณทาง FC สปป.ลาว FC กัมพูชานะครับ FC เมียนมา เวียดนามเฮาที่เบิ่ง กับผมก็สิบรรยายบรรยากาศแบบพื้นบ้านเนาะครับ เว้าภาษาอีสาน ก็คือสิคุ้นเคยอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าผมเว้าภาษาภาคกลางก็บ่ค่อยเก่งอะนะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ช่องช่างบัติ หินขันหน่อยเด้อครับเด้อ ครัวอิ่มเอมเนาะครับเนาะ นี่คือแพที่เพิ่นไปร้องเพลง ดวลเพลงชิงทุนนะครับ ที่ได้คว้าแชมป์ 45 สมัยลงได้เนาะครับ ขอแสดงความยินดีให้น้องแอ้ม เมื่อวานผมก็เว้าว่าน้องแอม แต่ว่าผมสิเว้าเป็นแบบสั้นๆ แต่ที่เต็มๆ คือว่าน้องแอ้มเนาะครับเนาะ เขาเรียกภาษาน้องแอ้ม ภาษาบ้านคันสูง นี่ครับ ครัวเพิ่น นี่แพเพิ่นเนาะครับเนาะ แพเพิ่นที่ลงมาซอยแม่ใหญ่ลง นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศหน้าฝนเนาะครับ มันสิบ่คือบรรยากาศหน้าสงกรานต์เนาะครับ บรรยากาศหน้าฝน ครัวน้องแอ้มเนาะก็เป็นแพอยู่แม่น้ำโขงเนาะครับเนาะ แก่งคันสูง ผมปัดบ่ได้เอาไมค์กันสั่น มันก็สั่นแหน่จักหน่อยเนาะ FC เฮาเนาะ ก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ลงคลิปของน้องแอม ก็ผมมาแต่ซ้อมเรือ อยู่จังหวัดมุกดาหาร เจ้าแม่บุญศรีก็ลงมาก็มาเปิดคลิปเจ้าของเบิ่ง ก็ดีใจเนาะครับ ที่ยอดวิวทะลุหมื่นนะครับ ภายใน 2 ชั่วโมง ก็ขอขอบคุณให้ FC เฮา ให้เป็นกำลังใจให้ช่างบัติ หินขันเนาะครับ ที่กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะครับ นี่ก็มีโอกาส พรุ่งนี้ก็ผมได้มีโอกาสไปแข่งเรือที่จังหวัดมุกดาหารเนาะครับเนาะ ขึ้นเรือเจ้าแม่บุญศรีเนาะครับ เรือ 40 ฝีพายเนาะครับ นี่คือบรรยากาศขัวน้องแอ้มเนาะครับเนาะ ที่ทำงานอยู่กับบรรยากาศกะบ่ครึกครื้นปานใดเนาะครับ เพราะว่าเป็นหน้าฝน ตัวนี้มันก็เป็นหน้าฝนเนาะครับเนาะ มีแพน้องแอ้มก็มีอยู่ หนึ่งแพ สองแพเนาะครับ บรรยากาศของขัวน้องอิ่มเอม น้อง สามแพเนาะครับ สี่แพนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแพเนาะครับเนาะ ให้ FC เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ให้ช่างบัติ หินขันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้มาทำคลิปให้ FC เฮาได้เบิ่งเนาะครับเนาะ สิ่งดีๆ ที่ช่างบัติ หินขันลงไปก็สิบ่คือหมู่ปานใดครับ เพราะว่าสิ่งดีๆ ผมก็สิลงให้ FC เฮาได้เบิ่งครับ นี่บรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ น้ำจะแห้งเนาะครับเนาะ ถ้าฤดูนี่น้ำจะแรงเนาะครับเนาะ แห้งเนาะครับ ภาษาบ้านภาคอีสาน แห้งเนาะครับ เว้าแบบง่ายๆ นี่คือแพโคอิ่มเอมที่น้องแอ้มเฮาทำงานอยู่เนาะครับเนาะ น้ำแห้งบ่แห้งให้ FC เฮาสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ แห้งส่ำใดเนาะครับ จับเรือจับทุ่นบ่อยู่เลยนะครับเนาะ ถ้าบ่เก่ง สนามนี้อาจสิแข่งขันประมาณ 1,000 เมตรนี่แหละครับ สนามแก่งกันสูงนะครับ บรรยากาศแก่งกันสูงนะครับเนาะ หน้าฤดูน้ำหลากเนาะครับเนาะ นี่เนาะ ให้ FC เฮาได้เบิ่งเนาะครับ กะหน้านี้กะบ่ค่อยมีแขกเนาะครับ เพราะว่ามันอันตรายเนาะครับ สำหรับนักท่องเที่ยว กะพุ้นละครับ เดือนธันวาพุ้นแหละเขาก็สิเปิด ก็มีส่วนมาทำบุญส่วนหน่อยนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศ บรรยากาศแพแก่งกันสูงเฮาเนาะครับเนาะ ให้ FC เฮาเบิ่ง อย่าลืมนะครับเนาะ เบิ่งคลิปผมแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องช่างบัติ หินขันนะครับ นี่ครับบรรยากาศเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียน ว่าสิมาแวะน้องแอมนะครับ เข้าไปโรงเรียนก่อนเนาะครับเนาะ ผมก็มาแต่ซ้อมเรืออยู่มุกดาหาร ก็มาสายแหน่ ก็มื้อใหม่เนาะครับเนาะ ทาง FC เพิ่นขอมาว่าให้น้องแอมนี่ร้องเพลงสดๆ ไปถ่ายน้องแอมร้องเพลงสดๆ สาวอุบลรอรักให้ฟังแหน่ว่าซั่น ก็โอกาสหน้าเนาะครับเนาะ เจอน้องแอมมื้อใด ก็ผมก็สิแวะหาน้องแอมอีกอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเรียน ม.เดียวกันกับลูกสาวช่างบัติเนาะครับเนาะ ม.5 โรงเรียนเดียวกันเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกำลังใจจาก FC เฮาทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่ให้กำลังใจ 2 ชั่วโมงทะลุ 10,000 วิวเนาะครับเนาะ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นหลายเนาะครับเนาะ ในภายกี่ชั่วโมง สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ก็ขอยุติการถ่ายคลิปลงให้ FC เฮาได้เบิ่ง ก็โอกาสหน้าผมก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ มื้อใหม่ผมก็สิถ่ายสิ่งใดดีๆ สิ่งใดสมควร ถ้าช่างบัติผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยให้ FC เฮาติเตียนได้เนาะครับ ผมบ่ว่าเนาะครับ ผมมักไปในการแบบอยากอนุรักษ์จักหน่อยเนาะครับเนาะ ชอบการกีฬา สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะครับเนาะ แล้วก็มื้อมีโอกาสผมสิได้ลงเครื่องเสียงเปิดเพลงของน้องแอมให้ในมื้อวันดีๆ ให้ฟังเนาะครับเนาะ ก็สิลง YouTube ให้ FC เฮาได้เบิ่งอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ สบายดี